โลกมีเรื่องราวเรียงราย เก็บงำความหมาย
ท่านผู้ชมครับ กว่าที่ใครสักคนจะสามารถตะเกียกตะกายแหวกว่ายผ่านห้วงเวลาอันเลวร้ายของชีวิตมาได้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับบางคนก็ยังคงจมจ่อมอยู่กับความที่ถูกหลอกหลอนกับสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นในอดีตไปตลอดกาลแต่คนค้นคนคืนนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่มีชื่อว่า Suthasinee น้อยอินทร์เธอไม่ลำพังแต่ผ่านพ้นมันมาได้ยังใช้ความผิดพลาดชีวิตที่ขาดรักและสิ่งเลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตมาเป็นแบบเรียนเพื่อให้เข้าใจชีวิตแล้วก็สามารถค้นหาหนทางในการที่จะเยียวยารักษาบาดแผลในจิตใจของผู้คนที่ประสบชะตากรรมเดียวกับเธอทำให้พวกเขาสามารถยืนหยัดอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมั่นคง
บ้านหลังนี้มีชื่อเรียกเป็นภาษาอีสานว่า Home Hug อันหมายถึงศูนย์รวมแห่งความรัก ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเปรียบเสมือนแม่ของบ้านหลังนี้ มีความเชื่อว่ารักคือโอสถทิพย์ที่จะสมานและเยียวยาบาดแผลทางใจได้ เธอค้นพบโอสถวิเศษขนานที่ชื่อความรักนี้ จากความบาดเจ็บและการขาดรักของตัวเองในอดีต
พี่ขาดรักรุนแรงมาก อยากกอดพ่อแต่กอดไม่ได้ เพราะพ่อมีผู้หญิง อยากให้กอดแล้วสิ ผู้หญิงสมัยก่อนอายุ15ถ้ามีปัญหายาเสพติดหมายถึงเลวสุดสุดสุดสังคมไม่ให้อภัยเลยเนี่ย พี่รู้สึกพี่อยากขายตัวพี่อยากมีใครก็ได้มากอดพี่อะ แม่ไม่พูดไม่ประณาม อันเนี้ยของแม่แหละ ที่ทำให้พี่เลิกได้ มันชดเชยบางอย่างที่มันหายไป เริ่มคิดเลยว่าถ้าวันหนึ่งฉันมีโอกาส ฉันจะทำงานกับเด็ก
และในวันนี้ เธออุทิศตัวเองเป็นผู้ให้ ทั้งๆที่ตัวเธอเองน่าจะตกอยู่ในสถานภาพของผู้รับมากกว่า ทำไมผู้หญิงเล็กๆคนหนึ่ง ที่อดีตเคยหลงเดินทางผิด ชีวิตเต็มไปด้วยบาดแผล และสภาพในปัจจุบันก็กำลังย่ำแย่เพราะความเจ็บป่วย จึงสามารถลุกขึ้นและยืนหยัดมีชีวิตเพื่อผู้อื่น ด้วยการสร้างครอบครัวแห่งรักให้กับผู้คนที่ถูกสังคมผลักไส ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆที่บอบช้ำและแปดเปื้อนเพราะการกระทำของผู้ใหญ่ ผู้ป่วยเอดส์ที่ถูกสังคมปฏิเสธ วัยรุ่นที่หลงเดินทางผิดติดยาเสพติด ชนิดที่เรียกว่า ถวายหัวให้ก็ยังได้นะครับ
รู้สึกไม่อยากเห็นเด็กมีความรู้สึกเหมือนเรา ขาดรักเหมือนกัน ว้าเหว
ในยุคสมัยที่ ความดีและคนที่พยายามจะทำดีถูกตั้งข้อสงสัย ท่ามกลางความเคลือบแคลงของสังคมภายนอกเธอต้องต่อสู้กับอะไรบ้าง ระหว่างที่ต่อสู้เพื่อผู้อื่น เธอต้องต่อสู้กับความเจ็บป่วยและอาการบาดเจ็บที่กัดกร่อนอยู่ภายในร่างกายแค่ไหน ถ้าจะพูดว่า ผู้หญิงคนนี้ มีชีวิตเพื่อที่จะให้ผู้อื่นได้เรียนรู้ก็เห็นจะไม่ผิดนัก ติดตามเรื่องราวของเธอได้ในรายการคนค้นคนค่ำคืนนี้นะครับ
นานาคนคนคน